ปปชเนี่ยมีมตินะครับสั่งไต่สวนอดีตสสก้าวไกล สี่สิบสี่ รายผิดจริยธรรมจริยธรรมอีกแล้วนะคุณผู้ชม
อืม
ปมเสนอแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเลขาธิการปปชคุณนิวัฒชัยเกษมมงคลบอกว่าคณะกรรมการปปชมีมติแล้วว่าการตรวจสอบนั้นมีมูลครับ
มีมูล
บอกมีมูลด้วยนะฮะ
มีมูล
เออคณะกรรมการปปชมีมติสั่งไต่สวนแล้วทั้ง สี่สิบสี่ คนครับเขาบอกว่ากระบวนการยุติธรรมรวบรัดไม่ได้ครับแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ได้จากการไต่สวนซึ่งคณะกรรมการก็ดำเนินการอยู่ไม่ได้ล่าช้าแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะแต่ละคนอาจเกี่ยวข้องไม่เหมือนกันยืนยันว่าไม่ได้ละเลยส่วนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นข้อที่ต้องนำมาประกอบการพิจารณาเห็นไหม คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องนำมาประกอบการพิจารณานะครับ
อ้าว รับรับต่อไป
รับต่อมาอ่า
รับต่อไป รับไม้รับไม้ไปรับไม้ต่อ
มันจะไปยากอะไรกูก็เอาอันนี้นี่แหละ
เออ
เอ อ
อืม
แต่ต้องพิจารณาทุกแง่มุมทั้งข้อเท็จจริงและกฎหมายยืนยันว่าเราทำงานไม่มีอคติ
เมื่อถามว่ากรอบเวลาในการดำเนินการพอจะระบุได้หรือไม่นายเอกวิทย์กล่าวว่าต้องดูหลักฐานของแต่ละรายและในการจะเชิญแต่ละคนมาเนี่ยบางคนก็ติดธุระมาไม่ตรงตามเวลาที่เรานัดรวมถึงการขอเอกสารหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆอาจจะยังไม่ได้รับแต่ตนยืนยันว่าดำเนินการไปตามทุกขั้นตอนพร้อมย้ำว่าไม่มีใบสั่งจากไหน
อืม
หรือเข้าข้างพรรคการเมืองฝ่ายใดเราอยู่ในฝั่งที่เป็นกลาง
อืม
อืมและให้โอกาสทุกฝ่ายทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีใบสั่งทางการเมืองไม่มีใครมาสั่งตนได้ครับผม้
โอ ครับผมคุณเอกวิทย์สบายใจแล้วครับโอ้ใครจะไปสั่งปปชได้นะฮะ
ครับผม นั่นนะสิครับ
ปปชเป็นองค์กรอิสระใครจะไปสั่งได้นะฮะ
อิสระ อิสระอิสระครับผมอืมครับ
โอ้สุดยอดเลย อ่ะมาดูความอิสระกันต่อนะครับเมื่อถามว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยถือว่าเข้าข่ายผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ถามตรงไปตรงมามากคุณผู้ชม
อืม
เสนอแก้ไขกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผิดป่ะจริยธรรมที่ว่ามึงผิดหรือเปล่า
เออเออการเสนอแก้กฎหมายอ่ะ
นะฮะ เออคุณนิวัฒชัยกล่าวว่า
กล่าวว่า
หากเป็นความผิดทางอาญาก็อาจเข้าข่ายผิดจริยธรรมร้ายแรง
อืม
ส่วนที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเอาผิดทางการเมือง
อืม
ตนคิดว่าอยู่ที่ข้อเท็จจริงและหลักฐานมากกว่า
อืม
เชื่อว่าประชาชนและสื่อมวลชนตรวจสอบได้ยังไงอ่ะ
ยังไงวะ ผมอยากรู้ว่าตอนนี้ไอ้เอกสารที่
เรื่องอะไร
น่าจะ The Matter มั้งเคยขอเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของแหวนแล้วก็นาฬิกาของพลเอกประวิตรอ่ะ
เออ
ไปทางปปชอ่ะ
เออ
ขอไปว่าอาขอดูเอกสารหน่อยว่าการทำงานตรวจสอบของปปชที่บอกว่าไปทำการตรวจสอบมาอย่างเข้มข้นน่ะแล้วท้ายที่สุดก็บอกว่าเหมือนก็ก็บอกไม่ผิดใช่ไหม
อืม
เออก็บอกว่าไม่ผิดเนี่ยอ่ะขอดูหน่อยได้ไหม
เออ
เออในฐานะประชาชนในฐานะสื่อก็ขอตรวจสอบหน่อย
อืม เออ
ผมยังไม่แน่ใจเลยนะว่าตอนนี้เขาได้หรือยังแต่เท่าที่ผมเช็คล่าสุดคือยังนะ
ก็ตอนนั้นเขาบอกเขามีหน้าที่เก็บไง
ก็ใช่ไงผมก็เลยอยากจะถามย้อนกลับไปครับว่าคุณกล้าพูดออกมาได้ยังไงว่าประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนตรวจสอบได้
เออ
พอเขาขอจะตรวจสอบคุณบอกว่าคุณมีหน้าที่เก็บ
เออ
คุณให้ดูไม่ได้